สมพ่อกันแบบลงมาเอาข้าวทีเดียวนะ ขึ้นเขา ไม่ใช่ลงเขา
ลงมาอยู่ที่นี่ โอ้ เป็นไง รู้จักไหม
โอ้ สาธุมาเลย ว่าเดี๋ยวลงไปทำก๋วยเตี๋ยว แม่ก็บอกว่า เออ วันที่ 5 จะลงไปตอน 6 โมง จะอยู่ที่นี่ จะลงมาอยู่ที่นี่
เออ เพราะตอนนี้มีน้ำมีท่าเนาะ คือแล้ว คือแล้ว คือแล้ว
พาแม่ป๋าลงมาอยู่นี่ สาธุตา
สาธุครับ สาธุครับ
โอ้ สาธุ
จอบมาเมืองครับ
สาธุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาธุ
ผู้ปฏิบัติธรรมสวัสดีเด้อ
สาธุ
พี่เขยของหลวงพ่อ
แม่นนี่ล่ะ ตายักษ์
โอ้ ฮะ
ตายักษ์
โอ้สิ โอ้ สาธุ สาธุ
75 ปี วันนี้แกมาทำบุญวันเกิดแก
75
นี่ 75 พรรษา
เออ
75 ปียังไหวอยู่ ยังเดินทางมา
เห็นคือจังพระอาจารย์ว่ามาจากมหาสารคาม บ่ มาไกลแท้
แม่นหมดละพ่อเอ้ย
บ่ มาจากมหาสารคาม
แม่น
เป็นแม่ชีนำแน่ เป็น
เป็นโยมนำแน่ค่ะ
แม่ขาว
เป็นแม่
เป็นแม่ขาวนำ
จ้ะ
มหาสารคามมาจากอำเภอหยังครับ
ฮะ
มาจากอำเภอหยัง
เชียงยืน
เชียงยืน
เชียงยืน โอ้
อยู่ที่ละตา อยู่ที่กินจังซี่ล่ะ
อ๋อ
บางทีนอนเราก็จ๊อกแจ๊กแจ๊กอยู่คนละที่
อ๋อ
แต่แม่ชีบ่ได้อยู่นี่ อยู่ข้างบนพุ่น
ไส
พู้นทางพู้น
ไส อ๋อ แม่ชีปีนี้ ขออภัยครับ ปีนี้เท่าไหร่ครับ
77 ค่ะ
77 เป็นเอื้อยผมอีกนะ เป็นเอื้อยผม 2 ปีนะ โอ้โห ตาย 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 สาธุ สาธุ โอ้ย ไผสิไปปีนนำได้เนาะ นี่บอกมากางเต็นท์ครับ เออ บ่มีแนวมารบมากวนตัว
บ่ พอมิดอ้อยซอย
อ๋อ
20 มื้อ
บ่มีอะไรจักเม็ด มีแต่มดกัดคน
มาคนเดียวก็มาอยู่ที่
มดแต่แดงแมงแต่น้อยเยอะ
เอ้ย เห็นเด้
สิ่งอื่นไม่มี
อ๋อ
เคยมา ก็มาอยู่
เคยมาบ่ครับ ยังค่อยได้มาฮอดพี้
เคยมาค่ะ
เรื่องนี้อยู่
อ๋อ
เคยมา
ไปอยู่เขาไม้แก้วก็อยู่ผู้เดียวตั้ง 2 เดือน เขาไม้แก้ว
แล้วย่างจงกรมได้ย่างสิเลย
นี่เด้ ทางมีหลายทางอยู่พุ่น เขาเอ็ดรอบๆ เขาเลย
รอบแล้วค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเต็ม
ของแม่ชีขึ้นไปสูงกว่านี้อีก
ค่ะ ขึ้นไปนิดนึงพุ่นแหละพอ
ครับ จักมื้อครับมาอยู่กันจังซี่
อากะมามื้อนี้ละ
ไอ้นี่ เข้าไปอยู่เขาไม้แก้วจะขึ้น
มาตั้งแต่วันที่อะไร
อาทิตย์เราเดิน
เขาลงมาอยู่เท่าใดมื้อ
ตั้งแต่วันที่ 17
ย้ายลงมาเรื่อยๆ แล้วขึ้นจาก
อ๋อ
เจ็ดเท่านั้นในทางหลังสองคืน
มานี่ได้จักมื้อแล้วครับ
สี่ห้ามื้อนะ
โอ้
ห้าหกมื้อแล้ว
ลงมาไต่นี่เลยเนาะ
อ๋อ แล้ว
อันนี้ที่บ่ได้ลงมาไต่นี่มันอยู่ข้างบน
แล้วโยมหมอกก็เป็นผู้ส่งอาหาร
แล่นชะเนาะชะเนาะ อันนี้มันขึ้นไปละ ไปตายอยู่นำแม่มันขึ้น
โอเค
เอาบอกมัน บอกมาเดินเนาะ มันเลยได้นอนเนาะ ถ้าบอกว่า